สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ Seven One Online กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan คลิปนี้ผมจะมานำเสนอข่าวการแข่งขันรายการ เอ เอ็ม เอ Motocross ครับในสนามที่ สอง แข่งขันที่สนาม HANGTOWN ครับเป็นสนามที่แข่งกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็เขาใช้ชื่อว่า HANGTOWN Classic เลยก็คือมีการแข่งขันมายาวนานมาก ปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบ แล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน เอ เอ็ม เอ Pro Motocross เริ่มจากรุ่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ใน moto ที่ หนึ่ง ผู้ที่ออกสตาร์ทได้ดีครับ ก็คือจัสตินคูเปอร์เหมือนเดิมครับ หมายเลข สามสิบสอง จากทีม Star Racing Yamaha นะครับ แล้วก็ตีคู่มาด้วย เจเล็กซ์โวนะครับ หมายเลข สามสิบเอ็ด จาก Rockstar Husqvarna ครับ ตามมาด้วยที่ สาม ครับ ไมเคิลโมชแมนนะครับ จากรถ Gas Gas หมายเลข ยี่สิบเก้า ครับ ส่วน สอง พี่น้องเจตกับฮันเตอร์ลอเรนนะครับ หมายเลข หนึ่ง กับ เก้าสิบหก เนี่ย ออกสตาร์ทอยู่ในอันดับประมาณที่ ห้า ที่ หก นะครับ อยู่ในกลุ่มกลางๆ การแข่งขันผ่านไปประมาณ สิบ นาทีครับ ผู้ที่ทำความเร็วขึ้นมานั่นคือไมเคิลโมชแมนนะครับ หมายเลข ยี่สิบเก้า เพราะว่าเป็นสนามเจ้าบ้านครับ เป็น hometown ของเขานะครับ แล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากๆเลย ทำความเร็วขึ้นมาแซงจัสตินคูเปอร์ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่ง ครับ แล้วก็ยืดระยะห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ จัสตินคูเปอร์ก็ยังอยู่ที่ สอง อยู่ ส่วน สอง พี่น้องนะครับฮันเตอร์กับเจตลอเรนเนี่ย ก็พยายามทำความเร็วขึ้นมานะครับ ขี่กันเป็น teammate แบบ family ครับ ทำความเร็วใครเร็วกว่าก็ปล่อยให้คันนั้นขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็ขี่ตามนะครับ พอคันนึงช้าลงมานะครับ ก็สลับกันขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับฮันเตอร์ผู้พี่นะครับ ขึ้นไปนำน้องแล้ว แล้วก็เหมือนจะทิ้งระยะห่างออกไปแล้วนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมาพลาดล้มเลยทำให้ตกมาอันดับที่ สี่ นะครับ ผลการแข่งขันใน moto ที่ หนึ่ง ก็เป็นไมเคิลโมชแมนนะครับ หมายเลข ยี่สิบเก้า Gas Gas ที่ หนึ่ง อันดับ สอง เป็นจัสตินคูเปอร์หมายเลข สามสิบสอง อันดับที่ สาม นะครับ เป็นเจตลอเรนหมายเลข หนึ่ง นะครับ อันดับ สี่ เป็นฮันเตอร์ลอเรนครับ ผู้พี่นะครับ หมายเลข เก้าสิบหก แล้วก็อันดับที่ ห้า ครับ ตามมาก็คือโจชิโมดะครับ หมายเลข สามสิบ เป็นนักแข่งญี่ปุ่นนั่นเอง ใน moto ที่ สอง ครับ ผู้ที่ออกสตาร์ทดียังเป็นคนเดิมครับ ก็คือจัสตินคูเปอร์นะครับ แต่ผู้ที่ออกสตาร์ทตามหลังมาก็คือเจตลอเรนแชมป์เก่านะครับ ที่เข้าที่ สาม ไปใน moto ที่ หนึ่ง เวลาผ่านไปเพียงประมาณ หนึ่ง รอบเท่านั้นครับ เจตลอเรนก็ทำความเร็วแซงขึ้นมาเป็นที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ขี่นำจนจบการแข่งขันเลยนะครับ แต่สนามนี้เนี่ย เจตลอเรนขี่ได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าเขาเป็นไข้ก่อนการแข่งขันนะครับ แล้วก็มีอาการอาเจียนก่อนการแข่งขันด้วยทำให้ขี่เนี่ยทิ้งระยะห่างกับที่ สอง ไม่เท่าไหร่ เหมือนขี่คุมความเร็วเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ที่ สอง แซงได้เท่านั้นเอง ก็ยังถือว่าขนาดไม่สบายนะครับ ร่างกายไม่เต็มร้อยก็ยังทำความเร็วได้ดีอยู่นะครับ แปลกใจมากใน moto ที่ สอง ก็คือโจชิโมดะนะครับ หมายเลข สามสิบ จากทีม Pro Circuit Kawasaki ที่ขี่ดีมากๆนะครับ ไล่จากกลุ่มกลางๆนะครับ ขึ้นมาจนติดอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง แล้วนะครับ แซงคูเปอร์ขึ้นมาแล้วติดเจตลอเรนแล้ว แต่ว่ามาพลาดล้มเอาง่ายๆในช่วงท้ายเกมนะครับ เลยทำให้พลาดตกโพเดียมไป คะแนนรวมก็เลยตกไปอยู่ที่ สี่ นะครับ ส่วนแชมป์ใน moto ที่หนึ่งนะครับก็คือไมเคิลโมชิแมนนะครับ ใน moto ที่สองเนี่ยก็เสียดายเหมือนกันนะครับ มาพลาดล้มแล้วก็ทำให้รถเนี่ยแฮนด์เบี้ยวนะครับ ไม่จบการแข่งขันไปใน moto ที่ สอง ในช่วงท้ายนะครับหลังจากที่โจชิโมดะล้มไปแล้วนะครับ ทางฮันเตอร์ลอเรนผู้พี่ของเจตลอเรนเนี่ยก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาแซงคูเปอร์นะครับในรอบสุดท้ายทำให้เฉือนแย่งชิงอันดับที่ สอง ไปในรอบสุดท้ายครับ คูเปอร์ก็รับอันดับที่ สาม ไปนะครับ อันดับที่ สี่ เป็นโจชิมุดะแล้วก็อันดับ ห้า เป็นแม็กซ์โวแลนครับ ทำให้ผล overall นะครับของรุ่น สองร้อยห้าสิบ ในสนามที่สอง HANGTOWN อันดับ หนึ่ง ก็คือเจตลอเรนครับ สกอร์ สามหนึ่ง นะครับ อันดับ สอง เป็นจัสตินคูเปอร์ครับ สกอร์ก็คืออันดับ สอง แล้วก็อันดับ สาม อันดับที่ สาม ครับ เป็นฮันเตอร์ลอเรนนะครับ สกอร์ สี่ สอง นะครับ และอันดับที่ สี่ นะครับ เป็นโจชิโมดะคาวาซากิโปรเซอร์กิตนะครับ อันดับ ห้า กับอันดับ สี่ ผล overall อันดับ ห้า ก็คือ Max Vohland นะครับ รถ เค ที เอ็ม หมายเลข สามสิบหก จบด้วยสกอร์อันดับ เจ็ด แล้วก็อันดับที่ ห้า ครับ มาต่อกันในรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ ครับ เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของรายการนะครับ ผู้ที่มีคะแนนสะสมแล้วก็คว้าที่ หนึ่ง ไปในสนามแรกก็คือเชสแซกตันนะครับ สนามนี้ยังคงความร้อนแรงอยู่นะครับ ก็ออกสตาร์ทมาเป็นผู้นำอันดับ หนึ่ง เลย อันดับ สอง ตามมาด้วยเจสันแอนเดอร์สันนะครับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ที่ขี่ดีตั้งแต่สนามแรกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาพลาดล้ม อันดับ สาม เป็นเคนร็อกเซนนะครับ อันดับ สี่ นะครับที่ตามมาก็เป็นอีไลโทแม็กนะครับ ส่วนอันดับ ห้า ก็เป็นคริสเตียนเครกนะครับ แล้วก็ตามด้วยดันจี้ แล้วก็ไคโลลี่นะครับ ตามลำดับมา การแข่งขันเหมือนจะจบลงแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่าแซกตันเนี่ยช่วง ยี่สิบ นาทีแรกนะครับนำห่างไปเยอะมากๆเลย แล้วก็แอนเดอร์สันเนี่ยก็เหมือนว่าจะไล่ไม่เข้าแล้วนะครับ แต่มาแรงในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายครับ แอนเดอร์สันค่อยๆ ขยับขึ้นมานะครับ ขยับระยะเข้าใกล้เข้าใกล้ขึ้นมา แล้วก็แซงเชสแซกตันในที่สุดนะครับ แซงประมาณ สองสาม รอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็แซกตันนะครับพยายามจะทวงอันดับคืนนะครับ แต่ก็ทำอะไรแอนเดอร์สันไม่ได้นะครับ จบการแข่งขันแอนเดอร์สันเนี่ยก็เฉือนชนะไปไม่ถึง หนึ่ง คันรถนะครับ เข้าติดกันมากๆ ไม่ถึง หนึ่ง วิเลย ส่วนอันดับที่ สาม นะครับ ก็เป็นเคนร็อกเซนที่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องประคองที่ สาม ให้อยู่ในโพเดียมใน moto หนึ่งไปก่อนนะครับ อันดับ สี่ เป็นอีไลโทแม็กครับ ที่ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนักนะครับ แล้วก็พยายามทำความเร็วขยับขึ้นมานะครับ แต่ก็แค่เข้ามาใกล้ได้บ้างนิดหน่อยนะครับ จบอันดับที่ สี่ ไป อันดับที่ ห้า เป็นคริสเตียนเครกนะครับ ที่ผลงานยังคงดีนะครับ หลังจากที่สนามแรกเนี่ยคว้าโพเดียมแรกในชีวิตของตัวเองในรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อันดับ หก เป็นดันจี้ แล้วก็อันดับ เจ็ด เป็นไคโรลี่ครับ ใน moto ที่สองนะครับ ผู้ที่ออกสตาร์ทนำนะครับ เป็นแชมป์โลก เก้า สมัยครับ ก็คืออันโตนิโอไคโรลี่นะครับ อันดับ สอง ตามมาด้วยเคนร็อกเซนนะครับ ร็อกเซนเนี่ยค่อนข้างจะทำความเร็วในรอบแรกได้ดีมากๆนะครับ ก็แซงไคโรลี่ขึ้นมาเพียงแค่ สองสาม โค้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ร็อกเซนเนี่ยยืดระยะออกไป ส่วนเชสแซกตันนะครับ หมายเลข ยี่สิบสาม ก็พยายามทำความเร็วแซงไคโรลี่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามขยับอันดับเข้าไปใกล้ร็อกเซนนะครับ อันดับ สาม อันดับ สี่ เนี่ยเป็นไคโรลี่กับดันจี้นะครับที่ออกสตาร์ทดี อันดับ ห้า อันดับ หก นะครับเป็นโทแม็กแล้วก็ตามด้วยแอนเดอร์สันนะครับ เวลาผ่านไปประมาณ สิบ นาทีนะครับ เซ็กตันก็ขยับอันดับเข้าไปใกล้ร็อกเซนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แซงในที่สุดนะครับ ขึ้นไปอันดับที่หนึ่ง ร็อกเซนก็อยู่ที่สองนะครับ เกมการแข่งขันก็ดูเหมือนว่าจะเป็น Honda ที่คว้าที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอีไลโทแม็กร้อนแรงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ออกตัวอยู่ประมาณอันดับห้านะครับ ค่อยๆแซงดันจี้นะครับ แซงไคโรลี่ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาแซงร็อกเซนนะครับ แล้วก็ขยับเข้าไปหาเชสแซกตันนะครับ และในที่สุดโทแม็กก็สามารถแซงเชสแซกตันได้นะครับ ถือว่าเป็นโทแม็กกลับมาแล้วจริงๆนะครับ หลังจากที่เขาขี่ไม่ค่อยบู๊แบบนี้มานานแล้วนะครับ สนามนี้ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีมากๆครับสำหรับโทแม็กนะครับ ก็ไล่ขึ้นมาแล้วก็แซงนะครับ ส่วนแซกตันเนี่ยก็พยายามทำความเร็วจะเอาอันดับคืนนะครับ แต่ก็ทำอะไรโทแม็กไม่ได้ จบการแข่งขันโทแม็กก็เข้าอันดับที่หนึ่งไป แซกตันก็รับอันดับสองไปครับ ส่วนอันดับที่สามนะครับที่เป็นร็อกเซนอยู่นานมากๆเลย ก็เหมือนจะแผ่วตอนปลายนิดหน่อยนะครับ มาโดนเจสันแอนเดอร์สันนะครับไล่ขึ้นมาแซงในช่วงท้ายๆของเกมนะครับ เลยทำให้ตกไปอันดับที่สี่ครับ ส่วนอันดับห้าก็เป็นคนเดิมครับคริสเตียนเคนะครับที่คงเส้นคงวานะครับ อันดับห้า moto หนึ่งแล้วก็ moto ที่สองด้วย อันดับหกนะครับสลับกันสำหรับอันดับหกกับเจ็ดนะครับ moto นี้เป็นไคโรลี่นะครับ อันดับเจ็ดเป็นดันจี้นะครับ ผลการแข่งขันใน moto ที่สองก็เป็นโทแม็กนะครับเซ็กสตันแอนเดอร์สันร็อกเซนเครกนะครับไคโรลี่แล้วก็ดันจี้ครับ ส่วนผล overall นะครับ ผลคะแนนรวมของสนามที่สอง HANGTOWN นะครับ อันดับหนึ่งตกเป็นของเจสันแอนเดอร์สันครับคาวาซากิหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ สกอร์อันดับหนึ่งแล้วก็อันดับที่สาม ซึ่งเป็นการเข้าที่หนึ่งของเขาครั้งแรกนะครับ ในรายการโมโตคอร์สนะครับแอนเดอร์สันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเก่งทางโมโตคอร์สเท่าไหร่ แต่ซูเปอร์คอร์สเนี่ยเขาเป็นแชมป์มาแล้วทั้งรุ่น สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นการชนะครั้งแรกเลยนะครับ ในรอบ สิบ กว่าปีก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่ขี่รุ่นโปรมาเลย อันดับที่สองนะครับ คะแนนรวมเป็นเชสแซกตันครับ ที่อันดับ สอง สอง นะครับ ทั้งสอง moto นะครับ อันดับที่สามเป็นอีไลโทแม็กครับ ที่ moto ที่หนึ่งเข้าอันดับสี่นะครับ แล้วก็ moto ที่ สอง เข้าอันดับ หนึ่ง นะครับ ถ้าทำผลงานใน moto แรกดีกว่านี้นะครับ อาจจะได้ที่หนึ่ง overall ไปแล้วก็ได้ อันดับ สี่ เป็นของเคนร็อกเซนครับ เข้าด้วยสกอร์อันดับ สาม แล้วก็ สี่ นะครับ อันดับ ห้า เป็นของคริสเตียนเครกนะครับ อันดับ ห้า ทั้งสอง moto เลย ส่วนอันดับ หก ครับ เป็นของไคโลลี่นะครับ เข้าอันดับ เจ็ด แล้วก็อันดับ หก ครับ อันดับ แปด เป็นดันจี้นะครับ อันดับ หก แล้วก็ เจ็ด อันดับ แปด เป็นแอรอนพาสซิงเจอร์นะครับ เค ที เอ็ม อีกคันหนึ่งหมายเลข เจ็ด นะครับ อันดับ เก้า เป็นจอยซาวาจีนะครับ อันนี้คือผลคะแนนรวมนะครับ แล้วก็อันดับที่ สิบ เป็นจัสตินบาเซียครับ หมายเลข ห้าสิบเอ็ด ที่ผลงานยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับสำหรับรายการโมโตคอร์สนะครับ นี่ก็เป็นการรายงานผลสำหรับสนามที่ สอง นะครับ AMA MOTOCROSS สนาม HANGTOWN ครับ ในสนามต่อไปนะครับ จะแข่งที่สนาม Thunder Valley นะครับ เดี๋ยวผมจะนำผลการแข่งขันมานำเสนอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sevenone Online ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ